สวัสดีครับกับผมกับกายเคสเกม ตอนนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า อัมนิส อะไรวะ Amnesia the Dark Descent เราจะมาต่อกันใน part ที่ เดี๋ยวเราอยู่ใน part ที่เท่าไหร่วะ เราอยู่ใน part ที่3นะฮะ part ที่3นี้เราจะมาต่อกันนะครับผมเพราะว่าเรา รู้สึกมึนว่าไปไหนต่อตอนนี้ผมรู้แล้วฮะว่าไปไหนต่อนะฮะ เดี๋ยวผมต้องศึกษาเกมนี้อีกเยอะเลยเพราะว่ามันระบบการ เล่นมันเยอะ ฮะระหว่างรอหน้าฉากโหลดก็ขอพูดอะไรหน่อยๆนะฮะผมว่าเพราะว่าตอนนี้ ไมค์ต้นกล้านั้นมันช็อตมากผมจะรอให้ต้นกล้าซื้อไมค์ใหม่ก่อนแล้วค่อย เล่น Left 4 Dead ด้วยกันนะฮะเลยทำให้โครงการ Left 4 Dead ชะงักไปสักนิดนึง โอเคตอนนี้เรากลับมา เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่ามันเปิด ช่อง item ไง ไหนดูสิWSD อ่ะฮะ Movement Action F Silent Tab โอ้โหกดแท็บไอ้เหี้ยกูก็ว่าอยู่ นี่ไง อะไรคือสมอง สมองก็สองมือ อ้อ อ้อ อ่าฮะ โอเค แล้วก็ อ๋อกูเข้าใจละ ก็ว่ามัน เปิดไม่ได้ ติดที่อะไรปะเราต่อกันนะผมถึงตรงนี้แล้วปุ๊บ ถึงตรงนี้ปุ๊บเราก็มาตรงนี้มาเพื่อมา เปิดประตู ไม่เชิงหนีนะฮะแต่เชิงออกไปเฉย เราจะเล่นตามเกมนะฮะเราจะไม่นอกเราจะเกรียนนอกคอก เมื่อเราไม่รู้นะนี่เรารู้แล้วเราก็ต้องเล่นตามเขาก่อนนะฮะ โอ้ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นนะโอ้ ลงทางนี้แม่งเลยกูอินดี้พอ อึ๊บ เป็นไงล่ะ กูอินดี้พอวะล่ะแต่แกเราเดินมาทางนี้ ทำท่าเหมือนกลัวอ้าวเฮดโดนบล็อกไว้ซะละไม่เป็นไร โอเคเลี้ยวมาทางนี้นะฮะ ไม่ใช่เกม walk through โอเค เกมนี้มันหนุกจนเจอผีนี่แหละ ถ้าเราใกล้จะชิบหายเราก็เปิดไฟสักแป๊บนะฮะ มันบอกว่ามันล็อกใช่เราใช้นี่แทนนี่ อะไรแต่วะ นี่เหรอ นี่ นี่ อันนี้เราก็จะสามารถเปิดประตูแล้วสามารถเข้าไปได้นะฮะ เดี๋ยวซิว่า part นี้เราจะเจอผีอีกไหม อยากเจออ่ะเราเจอนิดๆในดอยแล้วมันไม่ตื่นเต้นมันไม่เร้าใจอ่ะ โอ้ fuck โอ้ fuck box come with me motherfuck box มากับเรา โอ้ บอลลอนหายไปไหนใครสนล่ะ พวกเขาไปแล้ว อะไรวะ ผมมาอีกทีก็พรุ่งนี้แหละ <laughs> โอ้ นี่อะไรเนี่ย โอ้ โอ้ เฮ้ยโอ้ เต็มหัวเลย fuck อีกแล้วเหรอ สลบอีกแล้วเหรอ เอกตื่นสิลูก เออ ตึกตึก โอเค and what's wrong with me เราจะเปิดตลอดไว้ไม่ได้ใช้ทีละบล็อกเลยลัน จะทีละบล็อกแล้วแจมเลยขอบคุณครับ อะไรเนี่ย ไล่ค่ะ นี่มันค้อน รู้อะไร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  อะไร แล้วนี่อะไรเนี่ยหินเหรอ โอ้ นี่มันหินนะยกออกก่อน มานี่ หินน้อย เออกิ้งมา หาหิน มาสิ เหมือนมีใครอยู่ข้างนอกเลย เอ๊ะดึงไม่ได้ Hold object you can click right mouse Hold คลิกขวาค้างเหรอ เราดึงได้ ออกมาสิ เอ๊ะ ไอหินนี่มันอะไรเนี่ย อึ๊บอึ๊บเออ จกไม่ได้อีมันผลักอะไรวะ ไม่ออกอีกเอ๊ะ เอ๊ะ แล้วข้างนอกมันมี ฮัลโหล โอ้ tinderbox แจมผมมากครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย ไม่รู้อ่ะเหมือนเป็นบล็อกอะไรสักอย่าง อะไรวะ โอเคระวังสมุดไว้ตรงนี้ก่อน ไม่ใช่นะเผาได้ไหมไม่ได้ชิ เฮ้ยนายไม่ได้อะไรประโยชน์มานี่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  มานี่มานี่ ฉันรู้ว่าแกไม่ได้อะไรประโยชน์พ่อหนุ่ม เราจะเอาวิธีออกมาก่อนนะเราทำไงดี หินไม่ยอมออกอ่ะ เนี่ยนี่ อึ๊บ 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 นี่ก็นี่ เราออกได้แล้วฮะ เอาอันนี้ออกมา ไปนู่นอันนี้ก็ มานี่ นายอยู่นู่นไป blocks ยังออกไม่ได้ โอเค ตั้งไว้ในเสาเฮีย โอเคฮะมา block go with me and what the fuck that sound what the fuck that sound show yourself oh เฮีย อะไรอะ Go show yourself motherfucker ออกมาให้เห็นตัวดิ มึงใจเปล่า แต่กูไม่ใจว่ะ อยู่นี่นะบล็อก บล็อกนายทิ้งเราไปไม่ได้ โอเค บล็อกน้ำทาง เคลียร์ ไม่มีอะไรนะ เฮ้ย อะไรวะ แท็บโอ้โห จะใช้บ้างเหอะ ไม่เอาเรามีเทเลบล็อกเราใช้ให้มันเป็นประโยชน์ก่อน โอเค blocks go with me oh you can go away man no come with me okay come out and show fucking yourself ไปได้ไหม ก็ไปได้นี่ เอ๊ะหรือว่าไปผิดวะ ไม่น่าผิดละมั้งดูจากฉากโหลดแบบใหม่แล้วเนี่ย โอเค ตอนนี้เราขึ้นมาข้างบนแล้ว แล้วไงต่อ ไหนดูซิ ถ้าเรายังไปไม่ได้แสดงว่าข้างล่างยังผิดอยู่นะฮะ เดี๋ยวต้องไปแก้ปัญหาก่อน ฟัก ยี่ ผ่านไปไม่ได้นะฮะ เราสงสัยเราต้องกลับลงไปในห้องนั้นอีกละ แม่กูละเกียดจริงๆ เย่ เย่ ไว้ เซนเตอร์ไม่ใช่ กินเป๊ปซี่แป๊บ เป๊ปซี่อร่อยที่สุด เรียบร้อย อยากให้เสียงไมค์มันดังกว่านี้นี่คือเจาะปากแล้วเนี่ย โอเค we do here man we come back โอ้เจ็บ เอ้ยมีขวดด้วยอ่ะ เปิดไม่ได้ นี่อะไรเปิดได้ไหม อะไรวะซ่อน ถ้ามีศัตรูอยู่ใกล้ๆเหรอ อยากกับมันจะเดินมาแถวเนี้ยน่ะ เสียงอะไรเสียงอะไร โอ้โหไอ้เฮีย โอ้โห ไม่มองไม่มอง ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร เฮียตื่นมาแล้ว มึงเป็นเร็วจิตสัมผัสเหรอ อย่านะ อย่านะ โอเค โอ้โห Stay the light time to make process อะไรวะ โอเคฮะ ไม่มีอะไรแล้วมั้ง ฟังว่านะ ยังไม่ไปอีกเหรอ โอเค Where the fuck are you โห อะไรเนี่ย ขึ้นไปเหรอ แล้วทำไมเราเมา Rock Go with me again ก็ได้ครั้งนะ on the rock ไม่เอาแบบพ่วงออกมานะกูตบเลยนะ กูมีหินนะเว้ย โอเคเราจะอยู่นี่ตรงนี้ โอ้โหเสียงดัง โอ้โห เราแอบอยู่ข้างมุมจะดีกว่านะฮะ เหมือนแบบผีห่างอยู่ใกล้ๆนะฮะ ไอ้เหี้ยตัวเราก็มองชิบหายเลยทีละบล็อกนี่จิบไม่ได้แล้วน่ะ อ่ะจุดไฟก็ได้สัตว์เอาดิ เอออ่ะ โอเค โอเค I can hear you feet but I can't see you. Why? Hello there.
Where the fuck are you? Where the fuck you man? เห็นได้ไหม ไม่ได้ โอ้ ได้แล้ว อะไรเนี่ย เหมือนว่าเรา มึงย้อนรำลึกอดีตอะ อะไรวะเนี่ย ถือเหมือนว่า มันจะเผาตัวเองเลยนะเนี่ย บ้าเอ้ย บ้าเอ้ย วิลเลียม ทำอะไรบางอย่างหน่อยสิ
Accept it. We're not getting out of here alive.
สมองเนี่ย ทำไมเราพูดงั้นน่ะอเล็กซานเดอร์ มึงมันเหี้ยมาก พักกูไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ โอ้โห โอเค ดูเหมือนว่าจะรำลึกอดีตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค where the fuck is he? โอเค เดี๋ยวเราลองอ่านอันนี้สิ นี่อะไรเนี่ย อุ๊ย ชิบหายละ มานี่ ปิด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 ไอ้เหี้ย นิ่งๆไว้ก่อน อะไรอ่ะ มึงทำอะไรอ่ะ ได้ยินเสียงไหมฮะ fuck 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 นี่กาก้าอย่าเสียงดังเข้าใจไหม เงียบๆออกไปดู ส่องไฟหนึ่งทีระดับไฟ เปิดออกไป เปิดออกไป เคลียร์ โอเค don't fuck yourself ถึงเหมือนว่าพี่แกจะอยู่ใกล้ๆนะ แล้วอยู่ไหนล่ะ อยู่ไหนล่ะ แล้วนี่อะไรเนี่ย ส่องเครื่องมือบาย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  ทางลงตรงไปก็เป็นห้องเบียร์ เดี๋ยวห้องนี้คือห้อง นั่นก็ห้องเครื่องมือดิ คือเราต้องการเครื่องมือใช่ไหม ใช่ เราต้องการเครื่องมือ อ่ะฮะ แล้วนี่คืออะไรยังไง เฮียน้ำมันเราก็เหลือแค่ครึ่งนึงละ พี่อย่าไปหนักหน่อยแล้วกัน มาคือเราไม่รู้ว่ามันจะต้องการอะไรไง แล้วเครื่องมือที่ว่านั้นมันคืออะไรกันแน่ แต่ยายแมงมุมอะ เชือกเหรอ ไม้ ทำเหี้ยอะไรได้ ไม่น่าทำอะไรได้หรอกมั้ง บอกว่ามันคงไม่เดินมาพอดีนะ ไม่เอานะ เหมือนมีแต่เสียงเท้าอ่ะ โอเค โอเคเอาละไหนไหนดูสิ ไร้ค่าไรประโยชน์ทั้งนั้นเลย อันนี้เราจุดไว้ใช่ไหม พี่ว่าไอทูผมว่าไอทูอะไรนั่นมันจึ้งอยู่แถวๆนี้แหละ แต่เราแค่ไม่เห็นมันอะ นี่ไงพี่ก้าวกับโอเปอเรเมนต์อะไรอย่าง โอ้ยุงเพียบเลย โอเคเรารีบหนีขึ้นไปดีกว่า เราจะไม่ยุ่งกับตรงนี้ละแม่งน่ากลัวชิบหายเลย แมงวันก็เยอะชิบหายเลยสำคัญ แกไปที่ entrance hall ต้องกระแดะพูด entrance โอเคเราแดกเป๊ปซี่รอ โอเค โอ้ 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 มันล็อกแล้วอะ ช่วยหนูด้วยหนูกินกล้วยอยู่บนหลังคา ตกลงมาทายาหม่อง20กล่องก็ไม่หาย โอเคเราเปิดแล้วก็ปิดเรามารยาทดีพอ ใช้ทูอันไหนหน้าที่เรามานี่เหรอ Jar of Parliament นี่ปะ แล้วกดอะไรวะกดนี่ กดนี่ You need a mix first ต้อง mix ด้วยอ่ะ Criminal using เนี่ย combine doesn't work นี่เหรอ มันต้องมิกก่อนอ่ะ นี่ นี่ และ ไม่ใช่มาเนี่ย Prepare criminal What the fuck What can I do man Crystal clear Fill class นี่เหรอ ไม่ได้ ไม่ได้ Clean first. What is a clean first? Michael Hill Hill อ๋อเป็น Hill อะไรเราได้ Combine doesn't work. The criminal must prepare using สิ่งนี่เหรอ Mix also pot เราเอานี่ใส่นี่อ่ะ Criminal need mix first แล้วเราได้ทำไมมันต้องเยอะๆ Combine doesn't work. Combine doesn't work. อันนี้ใส่นี่ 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 ไม่ได้ อันนี้ อันนี้ใส่นี่ อันนี้ใส่ ไม่ใช่ อันนี้ใส่นี่ นี่ใส่นี่ ไม่ได้ อันนี้ใส่นี่ ไม่ได้ อันนี้ใส่นี่ ไม่ได้ อันนี้ใส่นี่ ไม่ได้ What the fuck is wrong with you? โอเค เดี๋ยวเราปิดไว้ก่อน เปิด ต้องเอาอะไรมาผสมนะ เดี๋ยวก่อน using pot เหรอ pot potter ไม่ใช่ บล็อกมาก็มีโยนขึ้นไป โยนขึ้นไป โยนขึ้นไป กูเก่ง ไป โอเค บล็อกไปในห้อง แต่ว่าทำไมต้องลากมันเข้าหรอแม่กูเหงา บล็อกผ่านไปสิ นี่แน่ นี่แน่ ลูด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  มึงมันไรค่ะ อยู่นี่เลยนะ และอย่าหายไปไหนด้วย โอเค นี่แน่ พุพิเทน พุทคอนแฮร์ or to doesn't make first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  simple is not need simple เหรอ อะไรคือ simple อ้าวเฮียฮิวไปเฉยเลย ชิหายแล้ว เราเหยฮิวไปเฉยเลย What the fuck เราเอาไอ้นี่ขึ้นมา เพื่อ simple not is not need simple เหรอ simple ใช่ไหมมึงต้องการ simple ใช่ไหมเดี๋ยวก่อน มานี่ ต้องการ simple เดี๋ยวกูจัดให้ อุ้ย โอ้โห Cannot use this system is way โคตรหัวควยเลย โอเค เอาละหวังว่าจะได้ผล ไม่ได้ มันต้องการทำอะไรวะ ฮะ โอ้เฮียโชคดีชิบหาย เย้เราเจอน้ำมันโดยที่ไม่รู้ตัวมาบล็อก ตอนนี้เหงาโคตรๆโอ้ โอ้ yeah man I want this I want all of this ไป เราได้มา2กล่อง เพราะว่าเหตุผลคือเหงานะฮะ Simple มันต้องการอะไร Simple Simple เหรอ Combine doesn't work Criminal must prepare using แจ้งครับ Aqua Opponent โอเคฮะ ผมขอจบ part ไปเพียงเท่านี้ก่อนก็ ผมจะดูก่อนว่าไอ้นี่มันทำอะไรได้บ้างนะฮะ เพราะว่าเกมนี้มันไม่ได้ยากอะไรหรอกแต่ว่าคือผมก็ไม่ได้สนใจแนวอย่างนี้ด้วยไง เอาล่ะ เราค่อยมาดูดีกว่าว่าเราจะสามารถผ่านตรงนี้ได้ไหมพร้อมกับบล็อก2อันนี้ แม่งเอาใหม่ดิเอามาโยนดิ ขอทีกูขอร้องละ ชอบมากเลยเวลาเอามาปาเนี่ย 1 2 3เว้ยไม่โดนไว้ ก็ไม่โดนอยู่ดี นี่แน่ ตั้งแจ๊ะเราถือว่าโอเค นี่แน่ แจ๊ะ โอเคสวัสดีครับ บ๊ายบาย ทำไมกูเผาแล้วไม่ร้อนวะ หัวควายสุดเลย สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย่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 